กัดยาดองเหล้าตรา9เหรียญ ยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมต้องขอบคุณนะครับบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังและจิวเจิ้นอีชี่ครับขอขอบพระคุณครับ
ติดตามกันนะครับยกนี้ยก2ครับกางเกงสีแดงลูกหลานจากอุดรนะครับเหนือศิลาวอุรชาครับพี่ชายแท้ๆของเพชรศิลานะครับน้องชายนี่เปี้ยงไปแล้วครับ เพชรศิลาเหนือศิลานี่มาชื่อคล้ายๆกันต้องมาดูว่าวันนี้พี่แท้ๆนะครับจะทำผลงานได้ดีมากโอ้โหมาเตะขาแรงเลยนะครับคลาสสิกก็เป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบถอยให้กับใครครับเชื่อว่าคู่นี้เกมเดือดอย่าลุกไปไหนนะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับ
อ้าวบนเวทีนะครับแดงเหนือศิลาน้ำเงินคลาสสิกวันนี้ต้องขอบคุณนะครับประธานดิ่งคุณวิภาพันธ์แล้วก็คุณสุนทรนะครับแก้วรัศมีโชติด้วยนะครับที่นั่งชมรายการนี้ไลน์มาเลยบอกโอ้ยมวยมันมากเลยทีเดียวเอา
ครับ มาดุเลยครับฝ่ายน้ำเงิน คลาสสิกครับอาหยง N.J. group นี่ครับลูกศิษย์ของท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงครับ มีอาหยงกับเสียประมวลสุทธิ ให้การสนับสนุนอยู่ครับเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ มารางวัลพิเศษจะออกหรือเปล่ามาไฟแดงนี่เสียฟิลครับก็อาชีพมาจากค่ายเลยครับเดี๋ยวต้องดูวันนี้โชว์ฟอร์ม กรรมการบอกว่า ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะแล้วยก2แล้วออกอาวุธใส่กันเลย
แฟนมวยรอรับชมความดุเดือดอยู่ครับแม่ยืนกันใกล้ๆครับเชื่อว่านักมวยทั้งคู่เนี่ยอาจจะเกร็งๆพอสมควรครับเพราะว่าแม่คู่ชกไม่ธรรมดาครับกำปั้นหนักเตะแรงทั้งคู่ใกล้ๆครับหาช่องอยู่การ์ดอย่าตกนะครับแม่สวมหมวกกันน็อกทั้งคู่เลยครับใครโดนของใครครับลุ้นไปพร้อมๆกันทีไว้ก่อนครับคลาสสิก
อ้าวฝ่ายแดงเหนือศิลานะครับน้ำเงินคลาสสิก มาคลาสสิกแววตาสีหน้านี่ ขวาติดเหนือศิลา แดงนะซ้ายมือคลาสสิกน้ำเงินเอามาการมวยรัดกุมทั้งเอาเตะลงดานประตูไปทีนี้ยังไม่เข้านะครับฝ่ายแดงเหนือศิลาน้ำเงินคลาสสิกเอา มาสองคู่นี้มันระเบิดเถิดเทิงไปแล้วคู่นี้อย่าให้เสียต้องลุยต้องลุย
นี่ครับ โอ้โหซ้ายตัดลำตัวครับคลาสสิก มวยดังจากชัยภูมิ ต้องดูครับน้ำเงินครับพี่ชายของเพชรศิลาครับมวยเก่งจากอุดรธานี เรียกว่าอีสานด้วยกันเลยครับว่านี่ครับฟันขาเข้าไปหนึ่งที่คลาสสิก เหนือศิลาครับคืนด้วยขวาแต่ว่ายังไม่เข้าสักเท่าไหร่
คู่นี้นี่ เริ่มจะเล่นของหนักๆขึ้นตามลำดับนะครับ ช่วงปลายยกที่2ครับอันนี้ครับมาปักเข้าไปเลยครับ วันนี้เรายังไม่เห็นนักมวยเกิดบาดแผล
893 ขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง 4 อุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่ขอบคุณมวยเด็ด789ครับคลองสวนภูรีสอร์ทและร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผานะครับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์และ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่3แล้วนะครับคู่รองครับเหนือศิลาวอุรชาครับกับคลาสสิก อาหยง N.J. group ครับซ้ายครับมาซ้ายหน้าเป็นมวยขวานะครับที่ออกแข้งซ้ายหน้าได้ดีนะครับเหนือศิลาคลาสสิกตอนนี้นี่พยายามจะตัดเวทีให้แคบคออยู่ไหนครับถามหาคอของเอาแบบคู่ชกเอายังไงครับจับได้ตีได้ตีเอาละครับตอนนี้นี่ใช้แผนที่ตัวเองถนัดแล้วนะครับคลาสสิกต้องมาดูว่าเหนือศิลาจะแก้ในยังไงครับ
อ้าวชนอย่างเดียวคลาสสิกดับเครื่องชนแล้วพยายามเลื้อยเลื้อยรัดมา ยังตีไม่ถนัดมายัง ฝันไปก่อนโอ้โหแกเลื้อยเลื้อยเหมือนจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยประกอบสิงสามเหลี่ยมนี่สองคนบวกกันมาเข่าล้วนๆคุณเข่าพลังมากับคุณเข่านิวเคลียร์เอ้า
โอ้โหนี่ครับ <laughs> ชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับคลาสสิกเดี๋ยวต้องดูครับฝ่ายแดงมวยฝีมือแต่ว่าในก็มีนะครับเหนือศิลา
โอ้ย หลับเลยครับ โอ้นอนยาวครับงัดศอกมาทีเดียวครับยก3โอ้โหศอกเดียวครับ นิ่งไปเลยอะครับ
โอ้
โอ้โห
โหอะไรเนี่ย โอ้โหตื่นเต้นเร้าใจโอ้โหขนาดนี้ศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับโอ้โหดูดิ นอนแน่นิ่งเลยมาดูภาพช้านะครับระหว่างจะคีบจะตีจะคีบจะตี ปังเข้าไปนะครับโอ้โหศอกซ้ายนะครับปักษาแหวกรังทีเดียวเลยอ่ะโอ้โหนอนแน่นิ่งเลยนะครับเหนือศิลาวรุชานะครับคลาสสิกมาดูนะครับ มาโน้มมาโน้มมาปังเข้าไปนี่นะครับโอ้โหกระโดงคางแถวแสกหน้าเลยอ่ะ โอ้โหนี่ มาดูนะครับ มาดูลูกนี้อีกทีหนึ่ง ปังเข้าไปนะครับปักษาแหวกรังทีเดียวเลยนะครับล้มก้นจำเบ้า